โอ้ยคุ้มโคตรโคตรสำหรับใครก็ไม่รู้ล่ะที่จะได้ลำนี้ไป กับเจ้า Civic FC 1.5 Turbo RS รุ่นปี 2021 นี่จ้าดำดำช่ำช่ำนะครับรุ่นปี 2021 แท้ๆนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อเนาะไปดู อ่ะเริ่มจากห้องเครื่องดีกว่าง่ายดีแล้วเดี๋ยวภายในได้ดูอยู่ละไม่ต้องห่วง นะครับ เข้าเรียบร้อยเบรกมือไฟฟ้าเรียบร้อยโอเคมาลุยกัน ไอตัว RS ชอบล้อมันอะล้อสวยดีโอเคมา เวบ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 มา วางก่อนนะจ๊ะอ่ะออยเข้ามาเลย
ครับ
ห้องเครื่องถ่ายเลยอันนี้สตาร์ทเครื่อง นะครับ จะได้ยินเสียงกันชัดๆเนาะ เดินเลยทรงซุ้มดูได้เลย นี่ก็มาดูได้เลย นี่หัวสวยๆ นะครับ พี่ว่าพี่เอาไมค์ไปสัมภาษณ์มาดีไหม
ดีครับ
โอเคป่ะสัมภาษณ์มานะ
ครับ
สัมภาษณ์ นะครับ ดูเลยน้องน็อตไม่ขยับดูเลย มาอันนี้รีวิวแบบว่าตามจริงทุกอย่างเลยนะครับ โอเคสติกเกอร์ ยังอยู่ครบพร้อมบาร์โค้ด นะแผ่นกันความร้อนมีร่องรอยเล็กน้อยอ่ะให้ดูเลย
ครับ
ดูตำหนิเลยนะมีตำหนิก็คือไอเนี่ยใช่ไหม นะครับ เล่มทะเบียนอะไรต่างๆนะบอกเลยครับพร้อมโอนมาออยเดินยาวไปเลยก็ได้ปะ มา อันนี้รีวิวตั้งแต่แบบว่ายังไม่ได้คลีนซิ่งอะไรมากมายนะครับ มา โฉมนี้เอาจริงนะแม่งหล่ออมตะจริงนะ
ครับ
เนอะ
อย่างหล่อ
แล้วให้น้องถ่ายเพลทถ่ายเลยด้วยนะครับ นี่ 1.5 เทอร์โบ ตัวนี้ชอบอัตราเร่งมันดี มันตามเขาเรียกอะไรอ่ะมันตามเท้าดีอะนะ
ครับ
พูดถึงอ่ะ สภาพอะไรต่างๆภายในดูได้เลย ไมล์130,000นิดๆนะครับขาย600,000ต้นๆเดี๋ยวราคาเดี๋ยวแจ้งท้ายคลิปนะครับถ้าเกิดใจร้อนเลื่อนไปดูราคาได้เลย ให้น้องดูทรงซอกเลยเอาเข้าไปซอกเลยก็ได้ อ๋อดูแผงก่อนโอเค
ยังไงกันพี่
ได้ เบาะหลังโคตรสวยอะ เมื่อกี้ตอนเราขับรถเล่น น้องช่างภาพลื่นไหลอยู่เบาะหลังนะครับ <laughs> งงป่ะ เอาเมื่อกี้ถ่ายซอกยัง
ค่ะแล้วพี่
ถ่ายใช่ไหม
ครับ
เนี่ยสภาพเบาะอะไรต่างๆสวยๆอยู่เลยเนาะ นะครับยางเพิ่งเปลี่ยนมาปีที่แล้ว ดูเลย นี่ยางปี24ดูได้ นี่นะครับ
ครับ
นี่ตามสเปคเลย215 50 17นะครับ โอเคไหม
ครับ
อยากแจ้งราคามากเลยจะเอาให้เร้าๆเลย นะครับอ่ะไปดูห้องเครื่องอีกทีป่ะตามสบายป่ะ ย้ำนะตัวนี้ Turbo RS นะครับไม่ใช่ว่า 1.8E หรือว่า 1.8 EL นะปี 2021 นะจ๊ะ โอ้ยคันปากอยากแจ้งราคา อ่ะบอกเลยก็ได้ 600,000 กับ 8,000 บาทครับ 608 000 นะจ๊ะ อ่ะเปิดท้ายก่อน มาเอาท้ายก่อนแล้วกันเนาะ
ครับ
โอเค นี่จ้า เอาลงไปนอนปะ
งานได้พี่
<laughs> เดี๋ยวพี่ถือกล้องให้
นอนได้อะนอนได้อะ
ฮะ
นอนได้
นอนได้นะ
กว้างกว้างครับ
ใช้ได้เลย
กว้างจริง
โอเค มา ไปต่อเลยน้องเอ้ย ออยตอนถ่ายอย่าลืมถ่ายส่งซอกอะไรให้ลูกค้าดูด้วยนะ
ครับ
ป่ะน้อง ยางเมื่อกี้บอกไปแล้วเนาะยางเพิ่งเปลี่ยนมาปีที่แล้ว2024เฮ้ยปีนี้ปีอะไรวะ
ปี25พี่
โอเค
เพิ่งไม่กี่เดือนเอง
อ่ะ ปีนี้ปี25ใช่ปะ
ใช่ครับ
โอเค ใส่พรมมาสวยวะ นะครับแล้วเข้าไปเรียกไมล์ได้เลย131,000กว่ากิโล นะครับรถก็ใช้งานปกติเนาะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆคงไม่ต้องมานั่งอธิบายอะไรกันเยอะสเปค หาดูใน Google เพียบนะครับ 1,500 ซีซีเทอร์โบอัตราเร่ง ดี ดีเลยและอีกอย่างหนึ่งจูนง่ายด้วยครับ ถ้าจะเอาไปแต่งเพิ่มอะไรก็ว่าไปสนุกกับตัวเนี้ยนะครับ 608,000 บาท นะครับโอเคอ่ะดูเลยจะสดจะผ่อนได้หมดนะกรณีซื้อผ่อนส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ลูกค้าถึงบ้าน ทุกจังหวัดทั่วประเทศโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมแม้แต่บาทเดียวนะครับกับเจ้า Civic รุ่นปี 2021 พี่เอาเบลให้ดูดีไหม
ดีพี่
เอามา ตออยจะมองชัดไหมอ่ะ ออยต้องเดินเข้ามาอย่างเงี้ย อ่ะพี่เลื่อนเบาะอย่างนี้ก่อน นี่ โอเคไหม
ครับ
นี่2021มองเข้าไปดูก็ได้ โอเคไหม <laughs> คือนึกออกว่าคือพี่จะให้เราถ่ายอันนี้แหละนึกออกไหม
ครับ
โอเค กรณีซื้อสดไม่มีการเก็บแวตเพิ่มใดๆทั้งสิ้นกรณีซื้อผ่อนนะครับก็จ่ายจริงก็คือค่าประกันภัยตามจริงแล้วยอดจัดก็คือ 608,000 บาทนะครับกับพี่อ้นนะครับรถบ้านโลมาน้อยครับเบอร์โทร 081485 เลข 0 4 ตัวโอเคต้องมีคำถามแน่ๆสำหรับลูกค้าที่ซื้อผ่อนเนาะถ้าประวัติดีสามารถทำฟรีดาวน์ได้สบายๆส่ง6ปีอยู่งวดหนึ่งอยู่ประมาณ10,000 กว่าบาทนะครับโอเคที่เหลือก็ตามนี้แล้วก็จะบอกว่ามันจะมี ดอกเบี้ยพิเศษสำหรับลูกค้าประวัติดีเครดิตดีพวกนี้ทำได้หมดสำคัญคือขอให้ลูกค้าเนี่ยอยู่ในคุณสมบัติหรือว่าอยู่ในเงื่อนไขตามกฎกติกานะจ๊ะ นะครับแล้วก็ ออฟฟิศนะครับอยู่ถนนรามคำแหงมีนบุรีกรุงเทพครับ กดแมปนะครับรถบ้านโลมาน้อยครับแล้วเราจะพบกันนะจ๊ะ อ้อแล้วก็ส่งให้ถึงบ้านทุกจังหวัดทั่วประเทศโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมแม้แต่บาทเดียวตามที่บอกไปโอเคตามนี้ครับสวัสดีสวยๆ